ก็ตอนนี้เก็บรายละเอียดอยู่ อันนี้ก็เป็นภาพที่ผมวาดไว้นานแล้วนะ ใช่ ซึ่งผมจะเอามา เอ่อ awake เออ ให้มันดีขึ้นนั่นแหละ โดยเทคนิคง่ายๆนะ ที่จะมาสอนในคลิปนี้ ก็อย่างปกคลิปเลยนี่ อันนี้ก็ผมยังไม่เคยสอนนะครับ ตั้งแต่ทำคลิปมานะ ก็ผมเพิ่งมาใช้ประมาณไม่กี่เดือน อืม ก็เห็นว่ามันทำให้ภาพรถ ดูดีขึ้น เห็นปะ อันนี้คือภาพที่ใช้นะ มันจะมีเงาอย่างนี้ ใช่ อันนี้คือภาพที่ยังไม่ใช้ แต่ก็สวยดี แต่ก็จะมาลงให้ดูนะครับ ก็วันนี้ก็เตรียมมาวันห้าภาพ หกภาพนี่แหละ ที่จะเอามาทำสีแบบนี้ให้ดูนะ เป็นเงา ใช่ ไม่ยากไม่ยากง่ายมาก นี่ อย่างนี้ แล้วก็จะไปใส่กรอบแล้วก็มาติดผนังห้องนะครับ ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงนะ เราก็จะมาเก็บงานที่เราจะไปใส่กรอบนะครับ โดยการใช้เจล อันนี้เป็นปากกาหมึกเจลขาวนะครับ นี่ก็ใช้ไปหมดหลอดแล้วมั้งเหลือครึ่งนึง อันนี้ก็เป็นเบอร์สิบ นี่เบอร์แปด แล้วก็เบอร์ห้านะครับ มันก็จะมีสามเบอร์ด้วยกันนะครับ คือ ศูนย์จุดแปด แล้วก็เบอร์สิบ เบอร์ ศูนย์จุดแปด ศูนย์แปด นี่แหละ เออ ประมาณนี้ โอเค ก็อันนี้คือภาพที่ผมกำลังเก็บสีครับ เพราะแต่ก่อนผมจะไม่เล่นเจลไง ผมจะเว้นเป็นที่ว่าง แล้วก็ปล่อยให้มันเป็น เอ่อ ขาวๆอ่ะ เออ น่าจะดูคลิปเก่าน่าจะดูออกนะ โอเค เราจะเริ่มจากภาพนี้ก่อนเลย เราจะใช้เป็น ศูนย์จุดแปด นะครับ เป็นปากกาหมึกเจล นี่ เราต้องมี กระดาษ กระดาษรองนะ โอเค อันนี้นะ เราลงไม่ต้องดูแบบนะครับ เราลงแบบจินตนาการของเราเลย ว่าตรงนั้นมันควรมีเงาไหม อันนี้ก็จะเป็นเงาของหัวน็อตนะครับ ก็แนะนำนะ วิธีการลงอย่างนี้ เราต้องลงจากสีที่มันเข้มๆ อย่าไปใกล้สีขาวให้เยอะนะ ว่ามันจะทำให้ จุดๆนั้นมันดูเลอะ นี้ต้องฝึกดูมุมของเงาด้วยนะ ใช่การลงอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะลงน็อตตรงนี้ให้ดูกัน มันเด่นนะ ก็จะทำให้ภาพรถมีมิติมากขึ้นนะครับ มันก็มีประโยชน์เยอะอยู่นะครับ ที่ทำอย่างนี้ ก็ไม่รู้อะผมรู้ว่ามันดูดีขึ้นนะ จะให้เด่นมากเลยก็ต้องเป็นที่แบบจุดอับ คือจุดที่มืดๆ อย่างเช่นตรงนี้นะ เห็นปะตรงนี้ผมจะเล่นเป็นแบบเว้นสีขาวไว้ ให้ดูใกล้ๆ ใช่ ซึ่งผมจะลง ถ้าผมไม่เล่นอย่างนี้นะ ผมจะลงทับ นี่ ถ้าเรามีหมึกเจลอย่างนี้ มันจะทำให้เราสะดวกมากขึ้น เห็นปะ ใช่ มันดูดีขึ้นนะ แต่ก่อนผมจะเว้นไว้ เพราะว่าไม่มีปากกาตัวนี้ไง พอมีปากกาตัวนี้แล้วก็ทำให้เราวาดรูปได้ดีขึ้น สวยขึ้น เหมือนขึ้นนะ นี่ โอเค ภาพนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็จะทำประมาณนี้ ส่วนมากจะเป็นที่น็อตนั่นแหละ เพราะมันเป็นโชว์เครื่องใช่ปะ ใช่ การวาดเครื่อง ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็ไปใส่กรอบติดผนังห้องสวยๆเลย โอเค ภาพต่อไป คันนี้ คันนี้ก็ยังเก็บงานไม่เนียบเท่าไหร่นะ เพราะว่าเป็นเป็นภาพที่นานแล้วอะ อืม มันเป็นภาพที่ผมวาดไว้นานแล้วประมาณหนึ่งปีได้มั้ง ก็สามารถไปชมคลิปวาดได้ที่ YouTube นะครับ โอเค ปกติผมก็จะลง ลงแบบไม่ต้องดูแบบนะ แล้วก็ทำขยี้ก่อน ถูที่เดิมให้มันออกมา แล้วก็ไล่ไป นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค ด้านหน้า นี่เห็นปะผมจะทำอย่างนี้ แต่ตอนนั้นไม่มีนะ ตอนนี้มีละ ก็ตรงไหนที่ทุกคนคิดว่ามันแบบมีเงาอย่างเงี้ยเราก็ลงไปได้เลย มันก็ไม่ยากนะครับ ถ้าจะให้ดีนะ เราต้องมีเทปอย่างเงี้ย มันจะทำให้เป็นพื้นขรุขระ นี่ มันจะทำให้รู้ว่า เนี่ยมันจะแห้งบ่อยเร็วมาก นี่โชคนี่ผมใช้บ่อยมาก จะจุด จุดไว้ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นปะ สวยขึ้น อืม อยู่แล้ว <laughs> ส่วนด้านหน้านะ ตรงนี้มันน่าจะโดนแสงเยอะ นี่ตรงเครื่องก็สำคัญนะครับ อันนี้คือภาพวาดนานแล้วอะมันอาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นภาพใหม่ๆมันก็จะเนียบๆหน่อย คือเนี่ยอย่างนี้ เพราะว่ามันหนึ่งปีต่อมาเราก็ต้องพัฒนาอะไรกันบ้างเนาะ ใช่ ภาพเก่าๆก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ก็ลวดลายไม่ค่อยเยอะนะ ก็ลองลงดูนะว่าตรงไหนสวยแล้วก็เออมันจะเป็นประสบการณ์ของเราไง ใช่เราจะแบบมีแบบไม่ได้นะมันต้องฝึกประสบการณ์ด้วยตัวเองอะ โอเครูปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ดูความแตกต่างนะ โอเคก็เป็นรูปต่อไปนะครับ รูปนี้เลยรูปนี้ก็เป็นรูปเว็บร้อยสิบไอนะครับ ซึ่งผมได้วาดดูด้านหน้าเป็นรูปมีรูปเดียวอะไรผมวาดอืมมุมนี้นะมุมนี้หมายถึงมุมนี้โอเค ก็จะมาลองลงกันนะครับ อันนี้เงามันได้อยู่บนหัวเยอะนะ ก็ใส่ตรงกลางเนี่ย มันน่าจะมีประมาณนี้ แล้วก็ นิดหน่อย แล้วก็ตรงนี้ นี่ตรงมืดๆมันจะเห็นชัดมาก นี่ผมว่ามันมีมิติมากขึ้นนะ ตรงกลมแล้วก็ทำอย่างนี้ก็ได้ ให้ทำเป็นด้านเดียวกันนะถ้าจะทำตรงไหนก็ จุดเพิ่มก็ได้ อืมสวยขึ้นละ ก็ตรงนี้ คันนี้ผมจะทำแบบเป็นกึ่งกลางเลยนะแบบทำก็ทำสองข้าง อืม มันจะเป็นคู่ขนานนะเออ ตรงนี้ก็จะเป็นบางโคน อาจจะไม่ตรงนะ อาจจะเพิ่มลายก็ได้เพราะว่ามัน อาจจะโดนแสงเยอะเนาะ อืมจะทำให้ภาพดูมีมิติมากขึ้น อันนี้ก็ลงสดนะอืม ถ้าเพื่อนจะดูแบบก็ได้ว่าถ้าใครยังไม่ไม่มีประสบการณ์เยอะๆอ่ะอืมแนะนำให้เอาแบบมาดูนะแบบ แบบรถจริงอ่ะเออแล้วก็ลงตามก็ได้ ก็ดูว่าแสงมันของจริงจะเป็นยังไงนะ ตรงสีเงี้ยเราลงทับได้เลย จำให้มันเด่นไง อืม ตรงนี้ เมื่อมันเด่นแล้วเราก็มาหมุนแสงนี้ เพราะมันแห้งอยู่ไป มันทำให้ มันไม่เป็นเส้น ทำให้มันเละ ก็ลงพอสมควรนะครับ อย่าลงเยอะว่ามันจะเลอะอย่างนี้ มันเละ โอเค คราวนี้ก็จะได้ประมาณนี้ ขอลงตรงนี้อีกนิดนึง ภาพนี้ผมรู้สึกว่าล้อมันจะเล็กมากเลยนะ ผมจะขีดเพิ่มนิดหน่อย นี่ ก็ เสร็จไปเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ ก็จะเอาไปใส่กรอบนะครับ เอ้ยเหลือไฟ ไฟนี่ต้องใส่เยอะ ก็แนะนำเอาเบอร์ใหญ่นะ จะเอาเบอร์สิบ นี่เบอร์สิบ ก็จะใหญ่ขึ้น ไฟนี่จำเป็นนะครับ ถ้าแบบ ใช้เจลนี่โอเคเลย เพราะไฟมันแบบอย่างนี้เยอะ เออ มันเงาเนาะ มันก็ต้องมีแสงสะท้อนเยอะ ก็ใส่ เยอะๆไปเลย มันสามารถลบออกได้นะ เวลามันแห้งแล้วก็ขูดออก แต่มันอาจจะออกไม่หมดนะ เริ่ม เริ่มเลยแหละ โอเค ก็ภาพนี้ก็เป็นประมาณนี้นะ ก็ภาพต่อไป เป็นน้องเจ้าหวานก็ได้ น้องเจ้าหวานก็ยังไม่ลงเงานะ ก็ยังสวยแล้วอะ เออ ก็จะมาเอาเบอร์สิบเลยนะ ไม่ค่อยออกง่าย ก็ลองเดาๆไปนะว่าตรงไหนมันโดนแสงเยอะ คลิปนี้ก็ถึงประมาณแสนเกือบสองแสนซับแล้วมั้งไม่รู้อะก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็คนคนดูเยอะอยู่ ก็เป็นรถคนดังเนาะรถน้องเกียวหวานโกนิว นี่ ก็ยังมาเล่นเงานะก็กลับมาเล่น ไม่รู้ว่าจะเละหรือจะจะได้นะเออ ว่าอย่าไปใส่กรอบมาติดผนังห้องสวยๆ นี่เงาเริ่มรกแล้ว <laughs> แล้วก็ตรงนี้ โอเค แต่ก่อนผมจะเว้นไว้อย่างนี้เห็นปะมันจะมีดำๆขาวๆมาเนี่ย นี่ โอเค อันนี้เป็นกองเลส ใส่เครื่องตรงนี้ก็ได้ เครื่องมันอาจจะไม่เด่นเนาะสีมันเป็นสีฟ้าไง สีมันอ่อนๆ จะให้ดีต้องลงกับสีเข้มๆนะครับ มันจะดีมากเลย เครื่องผมก็จะลงติดๆเส้นประมาณนี้ ส่วนน็อตนี้ก็จิ้มๆไปเลย เป็นน็อตทองเนาะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ เอาท่อนิดนึง ตรงนี้ด้วย จะลงล้อก็ได้นะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆว่ามันสวยขึ้นไหม เดี๋ยวเก็บตรงนี้กัน โอเค ก็เสร็จไปสามภาพแหละ ให้ดูอีกรอบ นี่ โอเค ต่อไปก็จะเป็น เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ เป็น เอ็ม เอส เอ็กซ์ ขาวสิบเจ็ด ตัวเก่านะ ตัวนี้ก็จะเอาเบอร์สิบเหมือนเดิม ก็จะเน้นที่เครื่องนะครับ ภาพนี้ถือว่าเนียบนะ ถือว่าสวยมาก นี่เห็นดูจากเครื่อง ถ้าเราไม่มีเจลอย่างนี้ เราก็จะทำอย่างนี้ เว้นสีขาวไว้ ถ้าเรามีเราก็ลงไปเลย นี่ สำหรับคนที่มีก็สามารถเว้นไม่ได้นะ แต่มันต้องเป็นเมจิกเท่านั้นที่จะทำเนียบแล้วก็สวย ดูจากวงกลมตรงนี้นะ ผมจะเพิ่มจุดสีขาวลงไป มันจะสวยขึ้นหรือจะแย่นะ รอดู เป็นไง มันจะดูมีมิติมากขึ้น ใช่ ก็ลงเฉพาะจุดที่เราคิดว่ามันโดนแสงนะครับ ลงเยอะเกินไปมันก็จะรกๆนะครับ ก็ลงพอสมควรนะ ก็ลองจุดๆไปนะครับ เพราะว่ามันจะมีมิติไม่ธรรมดาเกินไปอ่ะ เห็นปะ มีมิติมากขึ้นนะทุกคน ก็แนะนำให้ไปซื้อนะครับ อันนี้ก็สั่งใน Shopee นะครับ ก็เขียนว่าปากกาหมึกเจลขาวนะครับ ก็ถ้าใครหาไม่เจอก็เดี๋ยวผมหามาขายก็ได้ <laughs> ใช่ ก็จะหามาแถมให้กับสมุดนะครับ ถ้าใครสนใจก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ ก็ถ้าสั่งสมุดผมก็จะแถมไปด้วยประมาณนี้ เออ ก็อันนี้ก็เป็นความคิดที่จะ ถ้า เอฟ ซี หาไม่ได้นะ ก็ฝากคอมเมนต์ด้วย เดี๋ยวผมหามาให้ อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ ผมมันดีอะ ผมใช้จริงแล้วมันก็ทำให้รถมันสวยขึ้น ก็อยากแนะนำคนที่ฝึกวาดเนาะ เออ เป็นแนวทางไปงั้นแหละ อืม มีอะไรก็จะมาแบ่งปันความรู้ให้ทุกคนนะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สำหรับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นี่ก็เสร็จไปเรียบร้อย ก็สำหรับคลิปนี้ก็นานแหละ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเอามาแถมด้วยสมุด นี่ก็เจนหนึ่ง แล้วก็เจนสอง เดี๋ยวผมลองลง ไม่รู้ว่าในสมุดผมได้ลงหมึกเจลไหม นี่ผมก็ลงไว้อยู่นะครับ ก็ดูจากภาพนี้นะ ก็จะดูจากตรงนี้กล้องเลส แล้วก็ท่อดูท่อจะเด่นมาก ใช่ ตรงนี้ คันนี้เป็นสีเหลืองนะ เฟรมมันจะลงได้น้อยมาก แต่ถ้าเป็นจุดมืดๆเราจะเห็นได้ชัดแล้วก็เครื่อง โอเค ก็อย่าลืมอุดหนุนสมุดนะครับ และ นี่คันนี้ อันนี้ ก็จะเอาไปใส่กรอบแล้วมาติดผนังห้องนะครับ ก็รอชมไปแล้วสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็นำเทคนิคนี้ไปใช้กันนะครับสำหรับปากกาหมึกเจล ไปแล้วก็แท่งละประมาณสามสิบบาทนี่แหละ เออ ก็ฝากไว้ด้วย ผมไม่ได้ขายนะ ใครสนใจก็สามารถจะแถมไปให้ก็ได้ เออ ก็ไปแล้ว
ใครนะครับที่สนใจสมุดภาพวาดรถแต่ง Darkeyes นะครับ มีทั้งรุ่นหนึ่งและรุ่นสองนะครับ ก็ รุ่นหนึ่งเล่มละร้อยยี่สิบบาท รุ่นสองเล่มละร้อยสามสิบบาท มีเก็บเงินปลายทางทั้งสองรุ่นนะครับ สั่งวันนี้ก็จะแถมสติกเกอร์ฟรีหนึ่งแผ่นเลยนี่ สติกเกอร์อย่างดีครับ สวยวิบวับเลย ก็สามารถเอาไปติดรถหรือติดอะไรกันได้นะครับ ก็มาดูภาพวาดข้างในกัน อันนี้ก็จะเป็นรุ่นหนึ่งนะ ก็ ภาพวาดอันนี้คือผมระบายสีให้ดูแล้วนะ ก็จะมีคลิปสอนที่ช่องเลย ก็คันนี้ก็จะมี นี่ อันนี้ก็ ทำคลิปสอนนะครับ ก็ดูได้ที่ YouTube เลย ก็ ฝากอุดหนุนกันเยอะนะครับ ก็สามารถสั่งได้ที่ Facebook เทิดไมค์สกลเลย ก็อย่าลืมอุดหนุนสมุด Darkeyes กันเยอะๆนะครับ ตอนนี้ก็เปิดรับภาพวาดนะครับ ก็ใครที่ระบายสีเสร็จนะก็สามารถเขียนชื่อ และชื่อช่องอะไรก็ได้ เอามาส่งให้ Darkeyes นะครับ เฟซที่สั่งไป แล้วก็ Darkeyes ก็จะรวบรวมของทุกคนมาลงที่ช่อง Darkeyes นะครับ ดูฝีมือแต่ละคนว่าพัฒนาไปถึงไหนแล้ว ก็ฝากอุดหนุนกันเยอะๆนะครับสำหรับสมุดภาพ Darkeyes นี่แถมฟรีสติ๊กเกอร์สวยๆเลย ไปชมคลิปกันเลย